สวัสดีครับ วันนี้ผมมีจักรยานใหม่มานำเสนอ จะถามว่ามันจักรยานใหม่มันก็ไม่เชิงนะ แต่ว่ามันเป็นสีใหม่แล้วกัน มันเป็น Dahon Boardwalk ยี่สิบ นิ้ว Ice Silver ไป อ่ะวันนี้คงจะเป็นทำมาเป็นรีวิวสั้นๆมากๆนะครับผม เนื่องจากว่าอ่าอย่างที่คนได้น่าจะรับรู้แหละว่า Dahon Boardwalk เนี่ยมันลักษณะหน้าตามันประมาณไหนอยู่แล้วนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย Dahon Boardwalk ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมอ่าคราวนี้เนี่ยมันมากับสีใหม่เท่านั้นเองนะครับผม สีนี้ชื่อว่า Ice Silver สีหน้าตาเป็นยังไงเข้าไปดูกันดีกว่าปะ ผมไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะ อ่า มันจะเป็นสีแบบ เรียกว่ายังไงนะ สีออกเงินเงินนะ มันเป็นสีออกเงินเงิน แต่ว่ามันจะอมเขียวอยู่หน่อยหนึ่ง อมเขียวอยู่นิดนึงอ่ะ พอเห็นไหม เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย คือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องมาดูตัวจริงเนาะ อ่า มันจะอมเขียวอยู่จี๊ดเดียวจริงๆ อ่า แต่สีเบสมันก็ยังเป็นสีเงินอยู่นะครับผม อ่า สวยไหม สวยอยู่แล้วตามสไตล์ Dahon Boardwalk อ่า อะไรก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าตัว ล้อเนี่ย ล้อตัวนี้เป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับผม อ่า ยี่สิบ นิ้ว สี่ศูนย์หก อ่า ขอบอลูมิเนียมนะครับ อ่า ดุมไม่ใช่แบริ่ง อ่า เป็นไม่ใช่ปลดเร็ว สไตล์ Boardwalk ชัดๆเลย <laughs> นะครับผม อ่า ถ้วยคอเป็นอลูมิเนียมมาเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้เป็นการอัปเกรดมานะครับ อ่า ขาจานอยู่ที่อ่าใบจาน ห้าสิบสอง ฟันนะครับผมใบจาน ห้าสิบสอง ฟัน เฟืองหลัง สิบสอง ยี่สิบแปด นะครับผมใช้ Shimano ใช้ชุดเกียร์ของ Shimano เจ็ด speed อ่า ไล่มาที่ตัว อ่าหลักอาน หลักอานตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหลักอาน สามสิบสามจุดเก้า เป็นอลูมิเนียมธรรมดานะครับผมอ่าเบาะจะใช้เบาะอ่าตัวนี้เป็นเบาะรุ่นใหม่แล้วนะ ถ้าเกิด คือจะบอกว่าใครที่เคยเห็นเบาะ Dahon Boardwalk แต่ก่อนเนี่ย มันก็จะทรงเนี้ยแหละ แต่ไอ้ตัวเนี้ยเหมือนเขาเสริมฟองน้ำเข้าไปอ่ะ เหมือนเสริมฟองน้ำเข้าไปให้มันนิ่มขึ้นอ่านั่งสบายขึ้นนะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นตัวล็อตของล็อตใหม่ตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว จะเหมือนกับเบาะของอ่า Boardwalk สิบหก นิ้วอย่างไงอย่างนั้นเลยอ่าอันนี้นี่คือผมเพิ่งเห็นนะว่ามันมีข้อแบบมันมันมันมีข้อแตกต่างกับตรงนี้อยู่นะครับอ่าปลอกแฮนด์เหมือนเดิมอ่าปลอกแฮนด์สีน้ำตาลนะครับ เป็นยางนะครับอ่าตัว มือเบรกก็อลูมิเนียม ชุดเกียร์ใช้ Shimano เจ็ด speed นะครับผม อ่ะ ทุกๆอย่างค่อนข้างที่จะคล้ายของเดิม อ่าคล้ายๆของเดิมหมดแหละอ่าไม่ค่อยมันไม่มีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมแล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าชอบแนวแนวนี้นะอ่าชอบแนวแนว Dahon Boardwalk ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนชอบหลายๆคนเห็น Dahon Boardwalk แล้วก็อยากจะซื้อนะครับผมก็มาจัดกันได้สำหรับตัวนี้ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ราคาเท่ากับตัว สิบหก นิ้วถามว่า มีคนถามนะว่า เอ๊ะทำไม สิบหก นิ้วล้อเล็กกว่า แต่ทำไมขายราคาเท่ากับ ยี่สิบ นิ้ว อ่า เนอะไม่รู้จะตอบยังไง <laughs> มันเหมือนกับ อ่ะ มันเหมือนถ้าเกิดเรามองง่ายๆว่าทำไมกระบะ ยี่สิบ นิ้วเอ่อทำไมกระบะอ่า รถกระบะคันใหญ่ๆ ทำไมถึงขายราคา อ่าอะไรนะ ถูกกว่า เบนซ์คันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมมัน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 พูดไม่ได้เนอะพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า คืออะไหล่ทุกๆอย่างเนี่ยมันเหมือนเดิม อะไหล่ทุกๆอย่างเหมือนเดิมสเปคทุกอย่างเหมือนเดิมเขาแค่หดไซส์ลงมาเฉยๆอ่านะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าชอบ ยี่สิบ นิ้วก็จัด ยี่สิบ นิ้ว ชอบ สิบหก นิ้วก็จัด สิบหก นิ้วอ่าคือสเปคทุกอย่างมันเหมือนกัน มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แค่เขาหดไซส์ลงมานิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ถ้าเกิดชอบ Dahon Boardwalk สี ICE Silver ตัวนี้มาจัดกันได้เลยของมาแล้วอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ถึงหนึ่งล้านซับไวๆ